แต่ไม่อยากจะพูดอะไรนะ แต่เราคือผู้ชนะ เราสามารถจบซีรีส์นะ โดย โดยที่แบบเราไม่เสียของอะไรเลย เราคือผู้ชนะ
โดยที่กูทำแต่โดยที่กูไม่ต้องตีเหี้ยอะไรเลย
ปากไป
ไอ้เหี้ย
กูปากไป
ตีนิดเดียว แถมกูตายด้วยแล้วกูออก
เดี๋ยวเล่นอยู่ได้ โอเค มา ก่อนที่จะจบซีรีส์นี้ เราก็ต้องเดินลงไป เพื่อสู่ความเวิ้งว้าง
มาแน่
First person ไปอยู่คนละมาโดดไปพร้อมกันนะ หนึ่ง
วัน
สอง สาม
โอ้
อืม มันจบแล้ว
ตายครับ เออ
อืมมันจบแล้วในที่สุด
ซี รีส์นี้ แต่เรายังจบไม่ได้ยังมีแผนแผนการที่ต้อง
อย่าพอพอพอกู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 จะฆ่าตัวตาย <laughs> โอเค สคริปต์
ลบลบทิ้งเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรายังมีสิ่งที่ทำละเอียดต้องทำอีก
ก็
คือการปิดมิสตี้
ขอการจบไปแล้วนะ
ช่างเถอะช่างแม่งกูไปแล้ว
อืมกูภูมิใจแล้วแค่นี้แหละ
จบแล้ว
เออคือ เราจบก็อีกเออ มา โอเค ขอบอกไว้ตรงนี้นะ จบซีรีส์นี้แล้ว ไปกันที่พวกเวนไปแล้ว
เย้